Liverpool กระอักกันบัตรขอค่าตัวนอยเฮาส์ทะลุกว่า 40 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว เอเจนต์แนะครอปใช้งานเกต้าอย่างไรให้ถึงขั้นเทพ คาร์เกอร์ชี้แข้ง 65 ล้านปอนด์เรือรายนี้อยู่ระดับเดียวกับสตาร์ของหงส์เลยนะ หงส์อยู่ไม่ติดเห็นมิลานแย่งเซ็นปีกวอฟบวก ตัวเก่งกลับมาครบคาร่ามั่นใจฤดูกาลหน้าหงส์ได้ลุ้นแชมป์อีกครั้ง
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสโมสร Liverpool ทีมดังในศึกฟุตบอลอังกฤษอาจจะต้องยอมจ่ายเงินมากกว่า 40 ล้านยูโร หรือมา 34 ล้านปอนด์หากพวกเขาต้องการจะดึงตัวฟลอเรียน นอยเฮาส์ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็คโค โดยทางเจเกนคอปกำลังมองหามิดฟิลด์รายใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่จีนี่ไวดุมที่ย้ายออกจากทีมหลังหมดสัญญาในช่วงเดือนมิถุนายนที่ถึงนี้ โดยมีชื่อของกองกลางบรูเซียมึนเส้นกันบัตเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะมาแรงณขณะนี้ อย่างไรก็ตามแม้จะมีข่าวมาก่อนหน้านี้มาว่านักเตะมีใจที่อยากจะย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์แต่จากการรายงานล่าสุดนั้นอ้างถึงบิลสื่อใหญ่ของเยอรมนีที่ระบุเลยว่าเจ้าตัวนั้นพร้อมจะฝากอนาคตไว้กับต้นสังกัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอีกอย่างน้อย1ฤดูกาล โดยรายงานดังกล่าวนั้นยังระบุด้วยว่าสัญญาของนอยเฮาส์จะหมดลงในปี 2024 แต่หาก Liverpool หรือทีมใดต้องการดึงตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็อาจจะต้องยอมจ่ายเงินมากกว่าค่าสัญญานะฮะที่ตั้งเอาไว้กว่า 40 ล้านยูโร หรือประมาณ 34 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวนอกจากสตาร์ทีมสิงห์หนุ่มแล้วเนี่ยหงแดงยังตกเป็นข่าวว่าอีฟ บิซูมากองกลางของทางไบรตันที่กำลังเนื้อหอมอย่างมากในเวลานี้ โดยคาดว่าค่าตัวของดาวเตะทีมชาติมาลีนี้จะอยู่ในระดับ 30 ล้านปอนด์เช่นเดียวกัน โดยเอเจนต์ของทางนาบีเกต้าออกมาส่งสัญญาณถึงทางเจเกนคอปเกี่ยวกับอนาคตของเขาในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทาง Liverpool ในซีซั่นหน้าตามการรายงานของทางแอนฟิลด์วอช โดยกองกลางทีมชาติกินีประสบปัญหาในการลงสนามให้กับทางหงส์แดง Liverpool นับตั้งแต่ย้ายมาจากทางแอร์แบร์ไลซิกเมื่อปี 2018 เนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องรวมทั้งยังไม่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้สักเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะในวันนี้ที่เจ้าตัวได้ออกสตาร์ทในลีกและก็แชมเปี้ยนลีกรวมกันแค่ 11 เกมเท่านั้น โดยมีรายงานมาว่าทางเกต้าอาจจะขอขึ้นบัญชีย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ แต่เจ้าตัวก็ออกมาสยบข่าวดังกล่าว โดยยืนยันมาว่ายังคงมีความสุขดี และขอสู้เพื่อตัวจริงในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามมาลิกเคเบ เอเจนต์ส่วนตัวของกองกลางวัย 16 ปีรายนี้ ได้โพสต์ข้อความบนทวิตเตอร์ส่วนตัวถึงเจเกนคอปถึงสาเหตุที่ทำให้นักเตะของเขาไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งในช่วงที่ผ่านมาได้ และยังชี้แนะแนวทางในการใช้สตาร์รายนี้ในฤดูกาลหน้ากันอีกด้วย โดยเขาได้บอกว่าวันใดที่โค้ชคล็อปเนี่ยจับเอานาบีเกต้าไปเล่นตำแหน่งที่เขาถนัดคุณจะเห็นได้เลยว่าเขาคนนี้สามารถทำอะไรให้กับทาง Liverpool ได้บ้างเขาเป็นเพลย์เมคเกอร์ไม่ใช่ตัวรับดีใจที่ได้ยินเช่นนั้นนะ เจมี่คาร์เกอร์อดีตปราการหลังของทาง Liverpool ออกมายกย่องดาวดังของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้รายหนึ่งมาว่าเก่งระดับเดียวกับทางดาวเตะหงแดง Liverpool หลังได้เห็นฟอร์มการเล่นเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยเจมี่คาร์เกอร์อดีตปราการหลังของทางหงแดงนั้นบอกกับทาง CBS Sport ทางพาราเมาต์มาว่า รูเบน ดิอาสอยู่ในระดับเดียวกับทางเฟอร์จิล ฟานไดค์กองหลังของทาง Liverpool หลังจากที่ทางแมนซิตี้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา โดย 6 เดือนแรกของฟันไดที่สโมสรเขานั้นนำ Liverpool เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนจะไปแพ้กับทาง Real Madrid แต่ในฤดูกาลแรกแบบเต็มซีซั่นของเขา พวกเขากลายเป็นทีมที่ได้เฉลิมฉลองบนท้องถนนของทีมที่พวกเขาเคยแพ้ในรอบชิงเมื่อปีก่อน และกลายเป็นแชมป์ยุโรปเป็นสมัยที่ 6 นั่นเอง สำหรับทางดีอาร์สกองหลังที่ทางแมนซิตี้ซื้อมาในราคา 65 ล้านปอนด์อาจเดินได้ตามรอยแข้งชาวดัตช์ของทาง Liverpool ในการช่วยให้ทีมของเขากลายเป็นแชมป์ยุโรป โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาดีอาร์สเนี่ยโชว์ผลงานระดับ Man of the Match ช่วยให้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นเอาชนะคู่ปรับเศรษฐีน้ำมันอย่างเปแอสเชและคว้าตั๋วไปอิสตันบูลได้สำเร็จ งานนี้คาร์เกอร์ยกย่องฟอร์มการเล่นของดีอาร์สซึ่งคาดกันว่าเขานั้นจะกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กคุณภาพเยี่ยม สายพันธุ์ใหม่ควบคู่ไปกับเซนเตอร์แบ็กของทาง Liverpool โดยได้บอกว่าผมชอบเขานะคาร์เกอร์ได้กล่าว ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในฟุตบอลอังกฤษในฤดูกาลนี้ ผมคิดว่าเขามีผลอย่างมากมายกับทางแมนซิตี้แม้แต่ตอนที่เขาพูดและคุณดูเขาเล่น คุณไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาอายุ 23 ปีแล้ว เมื่อคุณเป็นเซนเตอร์แบ็กก็ต้องมีเซนเตอร์แบ็กที่ดี และเขาก็เป็นเซนเตอร์แบ็กที่ยอดเยี่ยม ที่ไม่ได้ยอดเยี่ยมแต่เฉพาะการเล่นเกมของตนเองเท่านั้น พวกเขาแทบจะเล่นเกมของคนอื่นกันอีกด้วย โดยคุณมีเซนเตอร์แบ็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 2 คนในรุ่นของพวกเขา มองว่าเขาจะได้ดวลกับทางเตียโกซิลวาหากเจอกับทาง chelsea และก็รามอสหากเจอกับทาง Real Madrid พวกเขากำลังไปจนถึงตอนจบ 2-3 ปีที่ผ่านมา เราได้เห็นฟันไดค์คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก ผมคิดว่าเลือดใหม่กำลังจะมา สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับทางเซนเตอร์แบ็กสักรายหนึ่งในแง่ของการจัดวางตำแหน่งของร่างกายจนถึงตอนนี้ผมคิดว่าเขานั้นเก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคาร์เกอร์ตอบนะฮะ ผมคิดว่าในฤดูกาลแรกของเขากับผลงานที่เขาทำให้แมนซิตี้นั้น ผมคิดว่าเขาคนนี้อยู่ระดับนั้น ผมไม่คิดว่าเขาจะมีคุณลักษณะทางกายภาพบางสิ่งที่พิเศษแบบฟันไดดังนั้นในมุมบางแง่มุม ผมก็เลยประทับใจดีอาร์สมากกว่า เมื่อคุณดูฟันไดก็เหมือนกับการดูโรลส์รอยคุณจะคิดถึงวิธีการเคลื่อนไหวของเขา ผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่มีสิ่งนั้น และดีอาร์สอาจจะไม่มีแบบนั้น ดังนั้นเขาอาจต้องมีสมาธิมากขึ้นอยู่ตลอดเวลา ผลกระทบของดิอาซต่อทีมแมนซิตี้นี้จะเป็นเรื่องที่น่าทึ่งและจากการที่แชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่แค่เอื้อมผนวกกับแชมป์ลีกคัพที่คว้ามาครองได้แล้ว ทำให้เขาสามารถเปรียบเทียบกับฟันไดได้แน่นอนว่าจะมีการถกเถียงกันอย่างดุเดือดว่าใครเก่งกว่ากันแต่ทั้งคู่นั้นก็มีผลกระทบอย่างมากมายต่อสโมสรของพวกเขาแต่ต้องจำไว้ด้วยว่าถ้วยแชมป์ยุโรปนั้นยังไม่ได้อยู่ในมือของแมนซิตี้เลย โดยทาง Real Madrid และก็ chelsea จะเจอกันในค่ำคืนวันนี้ที่กรุงลอนดอนและถ้าทีมของโทมัส ทูเคิลสามารถช่วยให้ทีมของเขาเอาชนะได้ก็จะเป็นการแข่งขันในรอบชิงที่เป็นทีมอังกฤษล้วนอีกครั้งเหมือนกับที่ทาง Liverpool ชิงกับสเปอร์เมื่อปี 2019 นั่นเอง โดยสโมสร Liverpool จำเป็นจะต้องขยับตัวให้ว่องไว หากอยากจะเสริมเกมรุกทางกาบซ้ายเพื่อกดดันตำแหน่งของซาดิโอมาเน่เนื่องจากตั้งเป้าหมายอย่างทางโยซิปเบกาโลไปค่ายวอฟบวกถูกตามต่อแยจากทางเอซีมิลานเช่นเดียวกัน โดยจากการรายงานจากทางทีปอตัสนะครับสื่อโคแอตมาว่าหงแดงกับทางอาร์เซนอลคือทีมที่สนใจปีกซ้ายไว้2ปีรายนี้ซึ่งหวังจะเอามาเสริมทัพตลาดซัมเมอร์เพราะเสนอราคาอยู่ที่ 20 ล้านยูโรหรือประมาณราว 17 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว แต่ทุกอย่างก็ไม่ง่ายนะเมื่อชาวมิลานนั้นโดดร่วมวงซึ่งผู้เล่นเด่นของทางโครเอเชียหลายรายค้าแข้งอยู่ที่ลีกนี้สืบเนื่องมาจากทางภูมิศาสตร์แค่ทะเลเอเดรียติกวางขวางกั้นเอาไว้และการเจรจากับเอเจนต์นักเตะก็คืบหน้าไปมากแล้ว โดยเด็กปั้นของทางดีนาโมซาแกร็บสร้างผลงาน 3 ประตู 4 แอสซิสต์รายการบุนเดสลีกาจากการลงแข่งขัน 30 นัดสัญญาปัจจุบันผูกมัดถึงมิถุนายนปี 2023 นุ่นเลย โดยเจมี่คาร์เรเกอร์กูรูลูกหนังชื่อดังออกมาวิเคราะห์ทิศทางของหงแดง Liverpool ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษภายใต้การนำทีมของเจเกนคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีกับโอกาสในการลุ้นแย่งคว้าแชมป์ในฤดูกาลหน้าโดยเป็นที่เข้าใจกันว่ายอดทีมแห่งชินแอนฟิลด์ประกาศศักดาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรและถือเป็นแชมป์ลีกรอบ 30 ปีของพวกเขากันอีกด้วยแต่ทว่าในฤดูกาลนี้ผลงานตกต่ำดำดิ่งไปอย่างน่าใจหายจึงต้องตะเกียกตะกายในการลุ้นจบอันดับที่ 4 บนตารางคะแนนลีกให้จงได้ ล่าสุดทางเจมี่คาร์เรเกอร์ออกมากล่าวมาว่าจริงแล้วในฤดูกาลนี้ผมยังคิดอยู่เลยนะว่าพวกเขาจะเป็นทีมลุ้นแชมป์ที่แข็งแกร่งที่สุดกับทางแมนซิตี้แต่ทุกอย่างล้วนตรงกันข้ามเลยเพราะหลายปัญหาที่เกิดขึ้นในฤดูกาลหน้าพวกเขาจะได้นักเตะคนสำคัญที่หายเจ็บกลับมาอย่างเช่นเฟอร์จิล ฟานไดค์ดังนั้นเมื่อทีมของเจเกนคล็อปได้คุณภาพทีมที่ดีกลับมาแน่นอนว่ามันจะส่งผลให้พวกเขาเล่นในมาตรฐานที่พวกเขาเคยทำได้ซึ่งจะทำให้ทีมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและนั่นคือเหตุผลที่ผมจะบอกว่าทำไมพวกเขาจะเป็นหนึ่งในทีมที่ลุ้นคว้าแชมป์ลีกจนได้ในฤดูกาลหน้า และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ